แน่ เด็กๆ รออยู่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยว KruApp จะมาบอกแนวข้อสอบนะคะ โทษที โทษที แบบช้าไปหน่อย ช้าแต่ก็มานะ นั่นแน่ <laughs> เด็กๆ แนวข้อสอบนะคะ อย่างที่ KruApp บอกว่า ข้อสอบจะมีด้วยกันทั้งหมด 33 ข้อ ข้อสอบข้อเขียน 3 ข้อ ข้อสอบข้อกาอีก 30 ข้อนะ เนื้อหาที่จะออกข้อสอบเนาะ เราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องงานนะ เกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ เป็นเรื่องแรก อย่างที่เราเรียนไป เขาบอกว่างานเนี่ย ถ้าเราต้องการหางาน งานจะหาได้จากผลของการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรงนะ โดยที่ถ้าเราจะหางาน เราจะหาได้จาก W เท่ากับ F คูณ S นะ F คูณ S งานมีหน่วยเป็นอะไร ก็มีหน่วยเป็นจูลนะ อย่างที่ KruApp บอกว่า การหางานเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วิธีใช่ไหมคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วิธี วิธีแรกเลย เรามาดูกันนะก็คือเป็นวิธีการหางาน โดยที่แรงกับระยะทางมีทิศไปทางเดียวกันนะถ้าเราต้องการหางานก็คือหาได้จากเนี่ยค่ะ W เท่ากับ F คูณ S นะ วิธีที่ 2 ทิศทางการเคลื่อนที่นะอันนี้จะสังเกตว่ามันมีมุมมาเกี่ยวข้องแล้ว ถ้ามีมุมมาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่นะ นักเรียนจะหางานได้จาก W เท่ากับ Fs cos theta นะตรงนี้กรณีนี้เด็กๆจะต้องแม่นเรื่องมุมนะใช้นิ้วให้เป็น แล้วก็เกี่ยวกับมุม 37 53 ที่ KruApp สอนไปเนาะอันนี้นะ ส่วนกรณีที่ 3 อันนี้จะสังเกตว่าแรงกับระยะทางมันตั้งฉากกัน ถ้าแรงกับระยะทางมันตั้งฉากกัน แสดงว่างานของเราก็มีค่าเท่ากับ0นะส่วนวิธีที่ 4วิธีที่ 4เนี่ยจะดูจะสังเกตว่าแรงกับระยะทางมันเป็นไงมันมีทิศทางการเคลื่อนที่ที่มันตรงข้ามกันใช่ไหมคะพูดง่ายๆมันมีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะดังนั้นงานของเราก็จะมีค่าติดลบนะข้อสอบข้อเขียนของ KruApp ข้อแรกเนี่ยค่ะจะมีรูปภาพมาให้ แล้วก็ให้เด็กๆคำนวณนะ จะมีอยู่3รูป ก็ไปดูมา วิธีการคำนวณเนี่ยค่ะ เด็กๆจะต้องศึกษา4วิธีนี้ให้แม่นนะ แล้วก็ไปดูว่า อุ้ย รูปนี้ทำไงนะ รูปนี้จะหางานยังไง รูปนี้จะหางานยังไง อะไรแบบนี้นะ พอเสร็จแล้ว เราก็มาดูเนื้อหา นี่นะ ในการหางานตัวอย่าง อันนี้ มันจะบอก ถ้าเด็กๆศึกษาจาก แบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ การหางานหายังไงนะคะ เขาให้แรงมา เด็กๆจะต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปศึกษาสูตรนะ เอา5สูตรนั้นมาใช้เพื่อหา ค่า S ระยะทางอะไรแบบนี้นะ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะ อันนี้ครูแอป ไม่ทวนให้เนาะ แต่ว่าเด็กๆก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ส่วนวิธีการหางานอีกวิธีหนึ่ง อันนี้จะเป็นการหางานจากพื้นที่ใต้กราฟ อันนี้จะเป็นกราฟระหว่าง แรงกับการกระจัดก็คือ F กับ S นั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าเราจะหา พื้นที่ใต้กราฟ อย่างที่ครูแอปบอกว่า จะต้องหาจากอะไรคะ หาจากสูตรที่มันเป็นแบบสูตรเบสิกของเราอะสูตรพื้นฐานของเรา ถ้าสี่เหลี่ยมก็ กว้างคูณยาวด้านคูณด้านแค่นั้นนะ ถ้าสามเหลี่ยมก็เศษ1/2คูณฐานคูณสูงนะ ไม่ต้องแบบไปตีลังกานะ เหมือนกับตัวอย่างที่แบบอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม ถ้าเราจะแยกเราก็จะแยกออก สามเหลี่ยม2รูป สี่เหลี่ยม1รูป คิดทีละรูปก็ได้ สุดท้ายคำตอบที่ได้มันก็ได้400จูลใช่ไหม แต่ถ้านักเรียนแม่นสูตรนะ สี่เหลี่ยมคางหมูสูตรว่าไง เศษ1/2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง ถ้าเด็กๆดูเป็นนะ ก็เอามาแทนค่าในสูตร คำตอบสุดท้ายก็ได้400เหมือนกันนะ ได้400จูลเหมือนกันเนี่ยค่ะ เด็กๆก็ไปดูตัวอย่าง วิธีการ หางานนะคะ เนี่ยค่ะ ดูอย่างข้อแรก จะสังเกตว่ามันมีรูปสามเหลี่ยมอยู่2รูปใช่ไหม เด็กๆก็แยกหาทีละรูป แล้วก็เอา2รูปเนี้ยมาบวกกัน สุดท้ายแล้ว ก็จะได้คำตอบนะ เด็กๆจะได้คำตอบเนาะ จะได้คำตอบนะ วิธีการหางาน ผ่านไปนะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้จะเกี่ยวกับกำลัง กำลังจะมีความสัมพันธ์กับงานนะ อย่างที่ เขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการหากำลังก็คือหาได้จากงานที่ทำได้ใน1หน่วยเวลาใช่ไหมคะ กำลังจะมีหน่วยเป็นวัตต์นะกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์ ก็คือถ้าต้องการหากำลังหาได้จากงานที่ทำได้ ส่วนด้วยช่วงเวลาที่ใช้พูดง่ายๆก็คือ P เท่ากับ W ส่วน T แต่ว่า เราเรียนระดับนี้แล้วถามว่ามันจะให้งานมาโดยตรงไหมให้เวลามาโดยตรงไหมคงไม่ใช่นะ มันก็จะมีการ ประยุกต์สูตรเนี่ยค่ะอย่างที่ เนี่ยค่ะอย่างที่นะคะเขาบอกว่าในกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เนื่องจากแรง F กำลังที่ใช้ก็คือเราจะใช้ W เท่ากับP เท่ากับ W ส่วน T P เท่ากับ Fs ส่วน T P เท่ากับ F คูณด้วย V เนี่ยนี่คือสูตรของมันนะ นี่คือสูตร ในการหากำลังนะเด็กๆจะต้องแบบอุ้ยมันอยู่กับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาให้ Fs ให้ T มาใช้ P เท่ากับ Fs ส่วน T ให้ความเร็วมาให้แรงมา นักเรียนก็หา P เท่ากับ F คูณ V นะ อันนี้ เด็กๆก็จะต้องแม่นด้วยนะประยุกต์สูตรให้เป็น ไม่ใช่แบบอุ้ย ถามว่าโจทย์จะให้มาโดยตรงไหม มันคงไม่ใช่นะเด็กๆจะต้องแบบ ไปรื้อฟื้นความรู้นะไปรื้อฟื้นความรู้อย่างตัวอย่างมันจะง่ายมากเลย เนี่ยค่ะนักกายกรรมหนัก750นิวตันไต่เชือกขึ้นสูง5เมตรในเวลา25วินาที กำลังที่เขาใช้เป็นกี่วัตต์ จะสังเกตว่า โจทย์ให้แรงกับความสูงมาให้เวลามา แสดงว่าสูตรที่เราใช้เราก็จะใช้ P เท่ากับ Fs ส่วนด้วย T แต่อันนี้เขาอธิบายขั้นตอนมาทีละตัวนะ ว่าหา W หายังไงหาได้จาก Fs ใช่ไหม อะไรแบบนี้แต่ถ้าเราแทนค่าไปในสูตรเลยเราใช้ P เท่ากับ Fs ส่วนด้วย T แทนค่าเราก็จะได้คำตอบ150 วัตต์ออกมานะ ส่วน ตัวอย่างถัดไปอันนี้ให้กำลังมาให้ความเร็วมาสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือให้หาแรงแสดงว่าเราจะต้องประยุกต์ให้เป็นนะ ตรงนี้กิโลวัตต์แปลงไหม ก็ต้องแปลงใช่ไหมคะเพราะว่ากำลังมีหน่วยเป็นวัตต์กิโลก็10กำลัง3ตรงนี้นะ ส่วนอัตราเร็ว9กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็แปลงหน่วยเช่นเดียวกันนะต้องแปลงจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาที ตรงนี้เขาเอา10กำลัง3ส่วนด้วย60คูณ60ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆให้มันง่ายเด็กๆก็เอา5ส่วนด้วย18ไปเลยมาคูณนะ แล้วก็แก้สมการสุดท้ายก็ได้ 1,200 นิวตันนั่นเองนะ เด็กๆไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ วิธีการหากำลังหายังไง เราจะใช้สูตรไหนในการคำนวณ ไม่ใช่แบบอุ้ย จะใช้ P เท่ากับ W ส่วน T ตลอด มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็ต้องแบบขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโจทย์ด้วยนะคะ ต้องตีโจทย์ให้แตกไม้หน้า3เลยนะ ให้ใช้ไม้หน้า3เลยจะได้ตีโจทย์แตกนะ เรื่องถัดไปอันนี้จะเกี่ยวกับ พลังงานนะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าวัตถุใดมีพลังงานหรือไม่ อันนี้สอนไปแล้วที่บอกว่ามันจะขึ้นอยู่กับ เราจะดูการเคลื่อนที่ลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหม ถ้าวัตถุเกิดการเคลื่อนที่แสดงว่าก็เกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้น วัตถุหยุดนิ่งก็ เกิดพลังงานศักย์ใช่ไหมคะ โดยที่พลังงานเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือเป็นพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ใช่ไหมคะ มาดูตัวแรกเลย อันนี้พลังงานจลน์เนี่ยค่ะ พลังงานจลน์สัญลักษณ์เราจะใช้เป็น EK นะ พลังงานจลน์จะเกิดขึ้นในกรณีที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นะ ถ้านักเรียนต้องการหาพลังงานจลน์ก็หาได้จาก EK เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2นะ อันนี้อย่างที่ครูแอปบอกว่า พลังงานจลน์จะขึ้นอยู่กับความเร็ว ถ้ามีความเร็วมาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ แสดงว่าเกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้นนะ เกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้น ก็ดูที่ตัวอย่างใช่ไหม จะสังเกตว่า เขาบอกว่าลูกปืนมวล 0.002 กิโลกรัม เคลื่อนที่ออกจากลำกล้องปืนซึ่งยาว 0.80 เมตร ด้วยอัตราเร็ว 400 เมตรต่อวินาที จงหาพลังงานจลน์ของลูกปืน ให้ความเร็วมาแล้ว แสดงว่า อุ้ยมันให้หาตรงๆเลย ก็คือให้หาพลังงานจลน์ของลูกปืนไหมใช่ไหม เราก็ใช้ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2ก็แทนค่าเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้อง คิดให้ถูกนะคะ คิดตัวเลขให้ถูก ไม่ใช่แบบอุ้ยแทนค่าได้แต่สุดท้ายเป็นไง คำนวณไม่ถูกนะ อันนี้แก้สมการละ1ส่วน2คูณ 0.02 คูณ 400กำลัง2คำตอบที่ได้ก็ได้ 160 จูลเนี่ยค่ะ อันนี้คือลักษณะ ของการหา พลังงานจลน์นะ พอพลังงานจลน์เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างงานกับพลังงาน งานกับพลังงานจลน์นะ เราจะหาได้จาก W เท่ากับ delta EK ก็คือ delta EK ก็คือพลังงานจลน์ที่มันเปลี่ยนไปอ่ะ เอาพลังงานจลน์สุดท้ายไปลบกับพลังงานจลน์แรกนะคะ ก็ดูตัวอย่างเนาะ ลองไปศึกษาดูนะ ลองไปศึกษาดู ตัวต่อไปพลังงานศักย์ พลังงานศักย์ จะแบ่งออกเป็นพลังงานศักย์ก็คือพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุอันเนื่องมาจากตำแหน่งของวัตถุใช่ไหม จะแบ่งออกเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงกับศักย์ยืดหยุ่น อย่างที่บอกว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยก็คือพลังงาน ของวัตถุซึ่งอยู่ในที่สูงเกิดขึ้นเนื่องจากแรงโน้มถ่วง ของโลกกระทำต่อวัตถุนะ อย่างที่ครูแอฟบอกว่า ถ้ามีความสูงมาเกี่ยวข้อง แสดงว่า พลังงาน ตัวนั้น ก็คือเกิดพลังงานศักย์โน้มถ่วงเกิดขึ้นใช่ไหม เราจะใช้สูตร EP เท่ากับ mgh นะ EP เท่ากับ mgh เนี่ยค่ะ ใช้สูตรนี้นะ ก็ไปดูตัวอย่างเนาะ ไปดูตัวอย่างนะ ไปดูตัวอย่างเนี่ยค่ะ ใช้สูตรนี้โทรศัพท์ครูแอปเข้านะคะแต่ว่า ก็ไม่รับนะ ขอสอนก่อนนะ อันนี้ไปดูตัวอย่างเนาะ เขาให้ความสูงมาเนี่ยค่ะ แสดงว่าพลังงานที่เกิดขึ้นก็คือ พลังงานศักย์โน้มถ่วงใช่ไหมคะ ก็ใช้ EP เท่ากับ mgh แทนค่าแก้สมการคำตอบที่ได้ก็คือ6คูณ10กำลัง3จูลนะ เนี่ยค่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ก็อย่างที่บอกพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็คือพลังงานศักย์ของวัตถุที่อยู่กับระยะยืดหรือว่าระยะหดนะ เนื่องจากแรงยืดหยุ่นของวัตถุนะ อันนี้เราจะใช้สูตร อะไรคะ EP เท่ากับ1ส่วน2 k x กำลัง2โดยที่ค่า k ก็คือค่านิดของสปริงนะ ค่านิดของสปริง ถ้านักเรียนต้องการหาค่า k ก็หาได้จาก k เท่ากับ f ส่วนด้วย x ก็คือมันมาจากสูตรเนี่ยค่ะ f เท่ากับ kx นะ f เท่ากับ kx นะ f เท่ากับ kx เนาะ พอหาได้แบบนี้แล้ว พอหาได้แบบนี้แล้วนะ พอหาได้แบบนี้แล้ว ก็ ให้นักเรียน โทรศัพท์ครูแอปมันเข้าครูแอปไม่อยากรับนะ พอได้แบบนี้แล้วก็ไปดูวิธีการขั้นตอนเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้คือสูตรที่ใช้ก็ไปศึกษาวิธีการไปดูตัวอย่างเนาะ ไปดูตัวอย่างต่างๆนะ เนี่ยค่ะ อันนี้ อย่างที่ครูแอปบอก ข้อที่2เนี่ย ข้อที่ 2สำหรับข้อเขียนให้เขียนสูตรเกี่ยวกับพลังงาน เด็กๆจะต้องเขียนสูตรให้เป็นนะหนึ่งเลยเขียน สูตรพลังงานจลน์เนี่ยค่ะ เขียนสูตรพลังงานจลน์ พลังงานจลน์ก็คือ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2นะ ส่วน พลังงานศักย์โน้มถ่วง EP เท่ากับ mgh นะ EP เท่ากับ mgh นะ EP เท่ากับ mgh นะ ส่วน สูตรที่ 3 ก็คือ อะไรคะ อันนี้จะเกี่ยวพลังงานศักย์ยืดหยุ่นก็คือ EP เท่ากับ1ส่วน2 kx กำลัง2นะ เท่ากับ kx กำลัง2นะ เท่ากับ kx กำลัง2เนาะ เท่ากับ kx กำลัง2นะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ แม่ครูโทรมา <laughs> ต้องบอกว่าครูสอนเด็กก่อน พอได้ตรงนี้แล้ว พอได้ อันนี้คือข้อ2นะ ต่อไปเกี่ยวกับพลังงานอะไรคะ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์เนาะ เด็กๆก็ไปดู อันนี้ถามหาพลังงาน จลน์ ให้ความเร็วมา ก็ใช้ EK เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2แบบนี้ ก็แทนค่าเข้าไปนะ แทนค่าให้ถูก คำนวณให้ถูก สุดท้ายจะได้คำตอบเองนะ ส่วนตัวอย่างที่2นี่ค่ะ ข้อที่2ถามหา ศักย์โน้มถ่วง มีความสูงมาเกี่ยวข้อง ก็ใช้ EP เท่ากับอะไร mgh นะฮะ mgh ก็แทนค่าเหมือนเดิม ก็ได้คำตอบ ส่วนอันนี้ข้อที่3 ข้อที่3เนี่ยถามหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เราก็ใช้ EP เท่ากับอะไรคะ1ส่วน2 kx กำลัง2 1ส่วน2 kx กำลัง2นะ พอได้แบบนี้แล้วจะสังเกตว่าเรายังไม่ทราบค่า k เด็กๆจะต้องไปหาค่า k ค่านิดของสปริงให้ได้ก่อน ก็คือ k เท่ากับ f ส่วนด้วย x นั่นเองนะ พอได้ค่า k เสร็จแล้วก็นำค่า k ที่ได้มาแทนค่า ก็จะได้คำตอบนะ ก็จะได้คำตอบแก้สมการสุดท้ายจะได้คำตอบเอง ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะ ไปดูเรื่องสุดท้าย อันนี้เกี่ยวกับกฎการอนุรักษ์พลังงาน กฎการอนุรักษ์พลังงานอย่างที่เราทราบกันดีก็คือพลังงานไม่มีการสูญหายใช่ไหมคะ พลังงานไม่มีการสูญหายแต่ว่าสามารถเปลี่ยน จาก รูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้ใช่ไหมคะเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งได้นะคะอันนี้ก็คือกฎการอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมคะ มันก็คือ การรวมกันของระบบที่แบบ พลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นั่นเองนะ สูตรที่เราใช้ก็คือเราจะใช้ E 1บวก W เท่ากับ E 2มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า ถ้ามันไม่มีแรงภายนอกมากระทำ W ของเราจะเท่ากับ 0 นะ แต่ถ้ามันมีแรงภายนอกมากระทำ W จะไม่เท่ากับ 0 นะ แต่ถามว่า E 1กับ E 2คืออะไร E 1กับ E 2ก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นตอนแรกกับตอนหลังนะ พลังงานที่เกิดขึ้นตอนแรกกับตอนหลัง ถ้าเด็กๆแม่นเรื่องก่อนหน้านั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน แสดงว่าเรื่องนี้เด็กๆจะทำได้นะ เด็กๆจะทำได้ พลังงานที่เกิดขึ้นตอนแรก ถ้าสมมติให้ความเร็วมา แสดงว่ามันก็เกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าให้ความสูงมาก็เกิดพลังงานศักย์โน้มถ่วงเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโจทย์นะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโจทย์ เด็กๆลองทำดูนะ ไปดูวิธีการนะ อันนี้ ไม่ขออธิบายเนาะ ไปดูเลย ไปดูตัวอย่างนะ เรื่องเครื่องกลไม่ออกนะ เครื่องกลไม่ออก ไปดูตัวอย่าง เนี่ยค่ะ ลักษณะข้อเขียนข้อที่ 3 จะออกคล้ายๆกับข้อ 1 ข้อ 2 ลองไปศึกษานะ เนี่ย ที่เขาบอกว่า ถ้าความเร็วต้นของน้ำที่ฉีดขึ้นในแนวดิ่งมีความเร็ว 8 เมตรต่อวินาที จงหาความสูงของน้ำที่พุ่งขึ้นในอากาศ จะสังเกตว่าพลังงานที่เกิดขึ้นตอนแรกให้ความเร็วมาแสดงว่าพลังงานที่เกิดขึ้นตอนแรกก็คือ พลังงานจลน์ใช่ไหมคะ ส่วน หาความสูงพลังงานที่เกิดขึ้นตอนหลังก็คือเป็น พลังงานศักย์โน้มถ่วง ถามว่ามีแรงภายนอกมากระทำไหม ไม่มีนะ เราก็ใช้สูตร E 1บวก W เท่ากับ E 2นะ ไม่มีแรงภายนอกตรงนี้เท่ากับ 0 ไปเลย ก็จะได้เป็น1ส่วน2 mv กำลัง2เท่ากับ mgh อันไหนเหมือนกันตัดไปเลยนะ ลักษณะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ไปแทนค่า1ส่วน2คูณ8กำลัง2เท่ากับ 10 แล้วก็ h นะ8 8 64 หาร 2 32 ย้าย 10 ลงไปหาร แสดงว่าความสูงของเราก็มีค่าเท่ากับ 3.2 เมตร เนี่ยค่ะ คือคำตอบของข้อนี้ ในลักษณะเดียวกัน อย่างข้อที่2เนี่ยให้ความสูงมา แต่ถามหาความเร็ว แสดงว่าตอนแรกเนี่ยพลังงานที่เกิดขึ้นก็คือพลังงานอะไรคะ พลังงานศักย์โน้มถ่วง ถามหาความเร็วก็คือพลังงานศักย์ ศักย์ไหม ไม่ใช่นะ นั่นก็คือเกิดพลังงานจลน์เกิดขึ้น เราก็ใช้เหมือนเดิม กฎการอนุรักษ์พลังงาน E 1บวก W เท่ากับ E 2นะ อันนี้เท่ากับ 0 ก็จะเป็น mgh เท่ากับ1ส่วน2 m v กำลัง2 v เหมือนกันตัดไปเลย หลังจากนั้นก็แทนค่านะคะก็จะได้เป็น 10 คูณ เท่าไหร่ 20 เท่ากับ1ส่วน2 v กำลัง2นะ 10 คูณ 20 เป็น 200 ย้าย 2 ตัวนี้ขึ้นไปคูณ ก็เป็น 400 นะก็จะได้เป็น v กำลัง2 v เดียวก็เท่ากับเท่าไหร่ ต่อ square root ก็เหลือ 20 เมตรต่อวินาทีเนี่ยค่ะ ลักษณะของคำตอบ ส่วนตัวอย่างที่ 3 4 5 เด็กๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะอย่างที่บอกอันนี้เป็นลักษณะของข้อเขียนข้อที่ 3 นะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 ที่ 2 นะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 กับที่ 2 มันจะออกลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะอันนี้คือแนวข้อสอบทั้งหมดที่ KruApp บอกเนาะ ข้อเขียนจะมี 3 ข้อ 1 ให้หางาน เนี่ยค่ะ ให้หางานนะ ให้หางานตรงนี้ เนี่ยค่ะ ไปศึกษาวิธีการหางานนะ 4 วิธีนี้ข้อเขียนข้อที่ 2 ข้อเขียนข้อที่ 2 เนี่ยค่ะ ให้เขียนสูตรเกี่ยวกับพลังงานนะ พลังงานก็จะแบ่งเป็นพลังงานจลน์ใช่ไหมก็เขียนมานะ พลังงานศักย์มีสูตรอะไรมั่งนะ พลังงานศักย์ก็จะแยกเป็นศักย์โน้มถ่วงกับศักย์ยืดหยุ่น เขียนให้ถูกนะ ส่วนข้อที่ 3 ก็ที่ครูอธิบายเมื่อกี้นี้เนี่ยค่ะ ไปศึกษาข้อ 1 ข้อ 2 นะ ว่า KruApp จะออกลักษณะแบบไหนไปฝึกทำนะ ถ้าทำ2ข้อนี้ได้แสดงว่าข้อที่ 3 เกี่ยวกับข้อเขียน นักเรียนจะทำได้นะส่วนข้อกาเด็กๆก็ไปศึกษาเนื้อหาทั้งหมดเลยค่ะ ที่ครูพูดมาเมื่อกี้นี้เนาะไปศึกษาเนื้อหาทั้งหมดเลยที่ KruApp พูดมาเมื่อกี้นี้นะ อันนี้คือแนวข้อสอบที่ KruApp ให้เนาะ